โรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม มีบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบห้า คน บริหารงานโดยนางอาภรณ์เป็นตระการ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก การดำเนินกิจกรรมอย.น้อยของโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ดำเนินการตามมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง โครงสร้างชมรม ชุมนุม และองค์ประกอบ โรงเรียนมีการจัดตั้งชมรมอย.น้อย มีแกนนำจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยมาจากทุกระดับชั้นเรียน และมีนักเรียนเป็นสมาชิกเครือข่าย มีคณะกรรมการสมาชิกชมรม มีครูที่ปรึกษาชมรม มีผังการบริหารงานอย่างชัดเจน สมาชิกชมรมอย.น้อย มีส่วนร่วมในการวางแผนกิจกรรม และมีผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม มีแผนงานที่ชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง มีการรายงานการประชุม มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรม มาตรฐานที่สอง กิจกรรมเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ และรณรงค์ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับอาหาร สุขภาพ และการดูแลอนามัย หน้าแถวทุกเช้า จัดเสียงตามสาย จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ เช่น บอร์ด จัดทำเอกสารแผนพับ จัดนิทรรศการ และแสดงผลงานนักเรียนอย.น้อยคุ้มครองผู้บริโภค เดินรณรงค์ให้ความรู้ ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเว็บไซต์ และเฟซบุ๊กของโรงเรียน มาตรฐานที่สาม กิจกรรมด้านการตรวจสอบ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในเรื่องการตรวจสอบฉลาก ภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาอาหาร มีการตรวจสอบฉลากภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาอาหารและยา ตรวจสอบฉลากภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาเครื่องสำอาง ตรวจสอบฉลาก ภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาวัตถุอันตราย ตรวจสอบคุณภาพอาหารด้านกายภาพ ตรวจสอบคุณภาพยาด้านกายภาพ ตรวจสอบคุณภาพเครื่องสำอางด้านกายภาพ ตรวจสอบโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพ นอกจากนี้ชมรมอย.น้อย ยังร่วมกับครูที่ปรึกษา และรปสต.บ้านไม้เสียบ จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้ เพื่อตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร โดยใช้ชุดทดสอบ เช่น สารกันรา ฟอร์มาลีน สารฟอกขาว สารบอแรกซ์ ตลอดจนเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยา เครื่องสำอาง และเครื่องหมายควบคุมคุณภาพสินค้าต่างๆ มาตรฐานที่สี่ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ มีการสำรวจพฤติกรรมการบริโภคของนักเรียน ว่ารับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และครบห้าหมู่มากน้อยเพียงใด มีการตรวจสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน โรงอาหารมีความสะอาด แม่ครัวมีความสะอาด มีการตรวจสอบความสะอาดของห้องน้ำห้องส้วม ในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบสภาพห้องพยาบาลและตู้ยาเป็นประจำ มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มในโรงเรียน และเปลี่ยนไส้กรองโดยช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้มีอาหารเพื่อสุขภาพ มีผลิตภัณฑ์เสริมนมให้นักเรียนได้ดื่มในช่วงเช้าของทุกวัน ส่งเสริมการจัดทำโครงงานแก้ปัญหาสุขภาพในโรงเรียน สำรวจและดูแลสุขอนามัยของนักเรียน ทั้งความสะอาดของเสื้อผ้า เครื่องใช้และร่างกาย
มาตรฐานที่ห้า กิจกรรมบูรณาการสู่การเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยบูรณาการทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น กิจกรรมมวยสากลสมัครเล่น กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรม English for Health กิจกรรมสนุกคิดนักคำนวณ กิจกรรมนิทานอย.น้อย กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม และอีกมากมาย ซึ่งล้วนแต่บูรณาการร่วมกับโครงการอย.น้อย สุขภาพดี เริ่มที่โรงเรียน
มาตรฐานที่ หก การสนับสนุนชมรม ชุมนุมอย.น้อย ผู้บริหารโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข และผู้ประกอบการ ให้การสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น ประชุมชี้แจงผู้ปกครองทุกภาคเรียน จัดทำแผ่นป้ายให้ความรู้ จัดทำแผ่นพับให้ความรู้ เกี่ยวกับชุดทดสอบสิ่งปนเปื้อนในอาหาร การตรวจสุขภาพฟัน การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน การดูแลนักเรียนในปกครอง ด้านการรับประทานอาหาร และการรักษาความสะอาด
มาตรฐานที่ เจ็ด กิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายอย.น้อย ของโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยชมรมอย.น้อย มีการขยายผลสู่ชุมชน โดยการนำความรู้ไปเผยแพร่ เช่น จัดทำแผ่นพับให้ความรู้ แจกแผ่นพับให้กับผู้ปกครอง จัดกิจกรรมอย.น้อยสอนน้อง เรื่องการตรวจสอบฉลากต่างๆ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โดยเน้นเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะระดับมาตรฐาน จากกรมสิ่งแวดล้อม เป็นเวลาสองปีติดต่อกัน กิจกรรมการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง เป็นระยะเวลา หก ปีติดต่อกัน นักเรียนแกนนำชมรมอย.น้อย ได้เข้าร่วมกิจกรรม อบรมแกนนำอย.น้อย ในระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านไม้เสียบ โรงพยาบาลชะอวด และสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการดำเนินงานของโรงเรียน ชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ เจ็ดสิบสาม ในเรื่องกิจกรรมอย.น้อย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ ด้านอาหารและยา ตลอดจนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้ทางโรงเรียนเป็นหนึ่งในสี่ของโรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากโรงเรียนทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้า โรงเรียน จากกระทรวงสาธารณสุข อันเป็นผลงานประจักษ์ ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมอย.น้อย ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ